สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วง 5 โมง 6 โมงแลงครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ตลาดลองมาซิเออ <laughs> บางพลีครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อ เป็นลานปูนอย่างดีพี่น้อง ลานเหมาะเจาะพอดีพอดีเลย นี่คือโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ โค้งสุดท้าย ที่ทีมงานเฮาทั่วกรุงเทพฯ อย่าลืมมาให้กำลังใจครับมื้อแลงครับ ตอนนี้เวทีเฮา 99.99% แล้ว พร้อมที่สิให้ความสุขกับพี่กับน้อง เริ่มสตาร์ทคือ 18 นาฬิกาครับพี่น้องครับ สตาร์ท 18 นาฬิกา พี่น้องมาแต่เว็น ผู้ใดมาก่อน 2 ทุ่ม แจกทองเลยพี่น้องมื้อนี้ แหวนสองวง มาก่อน 2 ทุ่มครับพี่น้องครับ คือแจกทองแหวนสองวงครับพี่น้องครับ ให้ฟ้าวๆ มาเด้อ ผู้ใดมาก่อนได้ม่วนก่อน ผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์เข้าเบิ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีการไลฟ์สดเช่นกัน ไลฟ์สดไปทั่วโลกครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรออนไลน์เข้าเบิ่ง กฎกติกาเก่า บ่มีเปลี่ยนแปลงครับ สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ พื้นสนามมื้อนี้เหมาะเจาะพอดีพอดีพี่น้อง เป็นลานปูนสุดยอดเลย ลานปูน ลานปูน ระบบไฟแสงสีเพียบพร้อม ชนะ ตอนนี้สังกะสีก็อ้อมกำลังสิแล้วกำลังสิเสร็จครับพี่น้องครับ อ้อมกำลังเสร็จกำลังเสร็จ ร้านค้าร้านขายแนวอยู่ได้กินกะ กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของ เครื่องดื่มอยู่นี่มีเพียบพร้อมพี่น้องบ่ต้องเอาหยังมาเลยมาแต่ตัวเลยนะครับ มาม่วนมายินกันอยู่พี่เลย และแสบสายตาที่มองฉัน โอ้มื้อนี้มีเก้าอี้นั่งพร้อมพี่น้องบ่ต้องห่วง เต้นเมื่อยแล้วก็มานั่งเก้าอี้ มื้อนี้ทีมงานไลฟ์สดเจ้าเก่าครับพี่น้องครับ ชื่อว่าจังได๋ก็คือ <laughs> ทีมงานไลฟ์สดชื่อว่าจังได๋ก็
จูดี้ครับ
อะไรก็
จูดี้ครับ
ยูดี้ สตูดิโอครับพี่น้องครับ ทีมงานไลฟ์สดมื้อนี้ สุดยอดเลยภาพคมชัดลึก เอาพี่น้องมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์เข้าเบิ่งเด้อนะครับ มื้อนี้ทีมงานไลฟ์สดจูดี้สตูดิโอ เหมารวดเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้อยู่ ทั่วกรุงเทพรอบนี้ ทุกมื้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาก่อนเนี่ยมาเจ้ามายาวลำเพิ่นก่อน กับทีมงาน พระเอกใหญ่ โอ้ พากันนั่งเลี้ยงสลายเนาะคือว่าติดเบอร์นั่งกัน <laughs> นั่งเลี้ยงสลายคือว่าติดเบอร์เนี่ย <laughs> เนาะ เขาสิเรียกเบอร์ว่าถือได้ติดเบอร์ได้ไหม1 2 3 4ได้ไหม
ผมเอาสายมาให้เราเล่าไปใส่บุรุษ โอ้ยติดใจไงข้าวไฟผมดับ
นุ่มมือเพ้อ เทพธิดา มื้อนี้อยู่ตลาดลองมาซีเออนะครับ บางพี่เด้อนะพี่น้องบางพี่สมุทรปราการ พี่น้องมาเลยนะครับ มื้อนี้ทีมงานสตาร์ตะเวน ผู้ใดมาก่อนได้ม่วนก่อนหมู่ละ ด้านหลังเวทีก็พร้อมแล้ว แล้ว มันไป โอ้ เต้นใหญ่หมอลำอยู่นี่เห็นบ่ ฮะ ไผ ผู้ใด ซุปตาน้อยเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับไป
ขอไป
ครับซุปตาน้อยจะเข้า
กางเกงคือกัน
มาแล้วครับพี่น้องครับ ซุปตาน้อยเข้ามาแล้ว
มีแต่สีแต่ว่ากระเป๋า
เอาสีเสื้อไป
มีแต่กระเป๋ากางเกงมาคือกันหน่อย
<laughs>
คนละสีของเขาอยู่แต่ว่ากระเป๋ากางเกง
โอ้ใส่แว่นตาว่านหมอพี่ หมอน้อยว่านคุณหมอ คุณหมอน้อยตัวนี้
แห้งใส่สุดหมอลำเขาเลยแห้งตะแพงครับ
เออ
ดึงไป ลึกๆ
ตอนนี้มาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ
ก็ยังสวย
น้ององอิงมาหอดมาถึงแล้ว เอาพี่น้องฝ่ามาตะเวน ฝ่ามาตะเวนเด้อสวัสดีครับฝ่ามาตะเวนครับพี่น้องครับ
พี่กัดมาแล้ว
บริการก็มาพร้อมเพียบพร้อม
ขยับออกไปมองกว้างๆนะ
อ่ะยับออกมาพี่ยับออกมาพี่ยับมาพี่ลงมาพี่ มาพี่ลงมาคุณมันเป็นน้ำมาพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ องค์อิงเข้ามาแล้ว
เราจะเจอกันไปเรื่อยๆค่ะ
ฉันเจอในโทรศัพท์ทุกวันตื่นเช้ามาฉันไม่เคยดูหมอลำไหนฉันเล่าให้เธอฟังนะเนี่ย
ได้ไหมเอาไป เรียงแถวกันมาเลยเด้อครับไทยถ่ายรูปเด้อ ได้หันมุมนี้มันมืด
นะคะ
จำในมือจะไปผ่านิ้ว แล้วจมูก จริงเลย เข้าแถวเข้าแถว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้หมอนข้าง
อันนี้หมอนอึง
หมอนอึ่ง
หมอนอีกเนี่ยหมอนอึง
อันนี้หมอนอึ่ง
แม่ก็ลูกใส่กางเกงคล้ายๆสีเดียวกันนะพี่น้อง
เนาะเออ
เป็นทรงเดียวกันดิ ของแม่เป็นทรงขากระบอกของหนูเป็นทรงขาหนัง
ถ้าแต่ว่าแม่กับลูกทีนะ
โอ้ยมันซื้อคือกัน
เออซื้อคือกัน
แต่ว่าของน้องมันสิเป็นทรงเดียวกัน
เออ
แบบยิบติดเลย
ใส่คือกันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะว่าแม่ลูก
เออเขาจะบอกว่าแม่ลูกใส่คือกันล่ะใส่คือกัน
กันเนี่ย
อันเสียใส่เบอร์เดียวกันได้โอ้ยใส่ไปแล้ว
แม่จ้ะ
อันนี้ใส่ไปได้
คนละใส่จ้ะ
คนละใส่กัน
ปั๊บเพิ่มขึ้นเด้อทำเป็นลืม
โอ้ยมันลืมอีหลีมันลงสาวนะ อะไร
อ๋อพี่น้องลืมจะลืมฝากมาตะเวนครับพี่น้องครับมื้อนี้น้องเดี๋ยวนี้น้องอุ้งอิงก็มาฮอดแล้วครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วมื้อนี้พอทีมงานสตาร์ตะเวนสตาร์แต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับพี่น้องครับ 19 นาฬิกาเฮาก็มาม่วนลำเพิ่นก่อน
เขามาทางพูน
เปียงล่ะ
ไม่ได้มาขอแล้ว
เขาว่าเขาบ่ได้เขาจะว่า
ทางจะไหนทางเข้ามาไกล
บ่แม่นนี่เขาสิเขามาทางพี่
ที่แรก
ไผลงทาง
ถามมาบ่ได้เด้มันเป็นทาง
มันเขามาบ่ได้
ผมก็เข้ามาบ่ได้เนาะ
เพิ่นเลยไล่ไปทางพูน
มันมีทางเข้ามาอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีพี่น้องพร้อมในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ